โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็เราอยู่ในเกม Driving Empire กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอยก็คือการจัด meeting นะครับผมให้คนดูมาเล่นกับเรานั่นเองนะครับผมก็จากที่ผมโหวตนะครับว่าทุกคนว่างเล่นวันไหนกันก็ผลปรากฏว่าวันเสาร์อาทิตย์มากที่สุดเลยนะครับผมก็ทำการจัดวันอาทิตย์เลยแล้วกันนะครับผมเวลาบ่าย3นะครับถึงบ่าย4นะครับไม่เกินนี้ครับไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับก็คือนี่เลยนะครับผมได้ทำใบปลิวเขาเรียกว่าใบปลิว <laughs> เหมือนใบปลิวโอเคผมได้ทำการบอกว่า meeting ครั้งที่1มาแล้วนะครับผมก็ meeting ครั้งที่1เราจะจัดกันที่สะพานนี้นะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับสะพานเดี๋ยวใครไม่รู้วิธีไปเดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับคลิปนี้เราจะจัดกันที่สะพานแห่งนี้เลยนะครับผมแล้วก็กฎและกติกาในการเข้านะครับ1ให้คนที่เข้าคอมเมนต์ชื่อตัวเองนะครับใต้โพสต์นี้นะครับผมใต้โพสต์นี้ก็คือใต้โพสต์รูปนี้ก็ได้หรือว่าใต้คลิปก็ได้นะครับโดยวันที่6กุมภาพันธ์นะผมก็คือวันอาทิตย์2565นะครับผมจะทำการ add ชื่อทุกคนเข้าเซิร์ฟ VIP นะครับผมจะสร้างตอนประมาณ5โมงเลยเอ้ยไม่ใช่ตอนประมาณ3โมงนะผมจะทำการสร้างแล้วก็ add ชื่อทุกคนเข้านะครับผมก็แย่งกันเข้ามาให้ทันนะครับ <laughs> เมื่อเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมทุกคนให้ไปจอดกันที่สะพานนี้ครับสะพานพิเจอร์ไลน์หรือเปล่านะครับสะพานพิเจอร์ไลน์ <laughs> นั่นแหละก็สะพานนี้แหละนะครับก็ทางไปสามารถดูในคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็จอดเรียงกันให้สวยงามนะครับใช้รถอะไรมาก็ได้นะครับผมก็เอามาเท่ๆนะครับรถเท่ๆรถแรงๆมาได้หมดเลยนะครับรอบนี้ไม่จำกัดรถครับแต่ก็อาจครั้งหน้าอาจจะมีแบบรถ JDM อะไรเงี้ยรถญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมาด้วยได้นะครับผมแล้วก็ขอให้พูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับเมื่อจอดรถกันอย่างสวยงามแล้วผมจะทำการอัดคลิปทีละคันเลยครับรีวิวทีละคันเลยครับที่ทุกคนจอดอยู่นะครับรีวิวทีละคันนะฮะเดี๋ยวไปจำลองสถานการณ์กันนะครับผมก็ โอเคถ้าเอ้ยลืมบอกว่าไม่ใช้ Discord นะครับผมจะไม่ใช้ Discord เด็ดขาดนะครับไม่ใช้คำหยาบห้ามทะเลาะกันนะครับถ้าเห็นใครกระทำผิดนะครับผมก็เตะออกทันทีนะให้คนที่เขาอยากเข้ามาดีกว่านะครับผมแล้วก็ที่เป็นคนดีๆนะเราอยู่กันอย่างสันตินะครับผมแล้วก็แล้วเจอกันเวลานี้เลยนะครับวันที่6กุมภาพันธ์2565ก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมตั้งแต่เวลาบ่าย3ถึงบ่าย4โมงนะครับผมไม่เกินนี้นะใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟหนึ่งมันจำกัดแค่26คนนะทุกคนต้องแย่งกันเข้านะครับโอเคใครไม่รู้ทางไปนะเดี๋ยวผมไปให้ดูแล้วกันนะอันนี้แล้ว <laughs> ชอบ เปิดประทุนด้วยเปิดประทุนโอเคทางไปนะครับพอทุกคนเกิดตรงนี้นะฮะเราก็เลี้ยวมาทางนี้เลยนะครับตามมาเลยนะตามมาเลย นี่ แล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ ตรงนี้ก็เลี้ยวขวาอีกทีนะครับไม่กี่เลี้ยวเท่านั้นนะตรงนี้ตรงยาวเลยนะครับ ตรงยาวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดสังเกตให้นะครับผมว่าต้องเลี้ยวตรงไหนนะ นี่พอทุกคนเข้าเซิร์ฟมาได้แล้วนะครับ ให้วิ่งมาทางนี้เลยนะครับ ทุกคนจะจอดรออยู่ตรงนี้นะ โอเค พอเราถึงตรงแยกนี้แล้วครับผมเลยแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เลยก็คือแยกนี้ครับ แยกสังเกตตรงนี้ไว้ แยกโบซ่านะครับโบซ่าเอฟ นี่นะ แล้วก็เราเลี้ยวให้เราเลี้ยวไปทางซาเวียนะครับ ให้เราเลี้ยวไปทางซาเวียนะฮะ นี่จุดสังเกตง่ายๆก็คือตึกตรงเนี้ย ตึกสีม่วงนะครับ ตึกที่มันมีไฟ LED สีม่วงนะ แล้วก็ตรงนี้ตึกตัว H นะครับผม เลี้ยวขวานะ ไป ไม่งงนะ เลี้ยวขวามันก็จะอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยนะฮะ เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับ นี่ง่ายๆครับผมมา นี่เราก็นี่คือทางเข้างานนะครับผม เราจะมาจอดกันที่สนามนี้เลยนะครับผม นี่สนามนี้ ผมก็จะจอดรออยู่แถวนี้นะครับผม แล้วเจอกันนะครับผมวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เนี่ยทุกคนก็จอดให้เต็มนะครับ จอดให้เต็มนะ อย่าเว้นนะครับผม อย่าเว้น จอดให้เต็มนะ ขอให้จอดกันอย่างสวยงามนะครับผม โอเค แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ตรงเนี้ย พูดคุยกันได้นะ แบบเฮ้ยรถสวยอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็อาจจะพิมพ์บอกนะครับ ก็รออ่านด้วยนะครับว่าผมให้ทำอะไรบ้าง <laughs> ก็หลักๆก็มาจอดรถโชว์กันเนี่ยครับ จะเปิดประตูหรือเปิดประทุนอะไรก็ได้นะฮะ เนี่ยผมก็จะทำการเดินรีวิวเลยนะครับ เดินรีวิวเลยนะ นี่อาจจะเดินอย่างนี้นะ หรือไม่ก็ใช้การ Shift P นะครับ รีวิวเอานะครับผม หรืออาจจะเป็นอย่างนี้นะ อาจจะเป็นอย่างนี้ หรือไม่ก็เดินเลยเพื่อให้ได้ feel นะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าผมรีวิวไปถึงคันไหนแล้วก็อาจจะรีวิวอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนเคยดูงานแบบ meeting รถไหมล่ะครับ แบบงาน meeting รถนะพิมพ์ไปใน YouTube ก็ได้นะ มันจะเป็นแนวนั้นเลยนะครับ เอารถมาจอดโชว์ๆกันครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ จอดโชว์นิ่งๆเลยนะครับ ย้ำว่านิ่งๆเลยนะ <laughs> แล้วผมจะทำการรีวิวนะ โอเคไหม โอเค แล้วก็เซิร์ฟวีผมอาจจะปล่อยไว้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ปิดเซิร์ฟวีนะครับ ก็ใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้เลยนะครับผม เข้ามาเลย ก็มาจอยกัน ผมก็อาจพอเข้า เอ้ยทุยพออัดคลิปผมก็อาจจะเข้าเซิร์ฟวีก็ได้นะครับผม โอเคไหม โอเค ก็ดีครับพี่ชาย <laughs> ดีครับ โอเค ใครที่สนใจที่จะเข้านะผมก็ลงชื่อมาเลยนะครับ แล้วเจอกันวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม วันอาทิตย์นะฮะ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ลงชื่อมากันเยอะๆนะครับผม แล้วก็แย่งกันเข้ามาให้ได้นะ แล้วเจอกัน